คันนี้คือรถ overrun มา overrun เนื่องจากหัวฉีดรั่ว มีอายุการใช้งานฮะ มันเลยเกิดการ overrun ทีเนี้ยถามว่าเครื่องยนต์ overrun อ่ะเปลี่ยนเฉพาะหัวฉีดอย่างเดียวได้ไหม ได้ แต่ว่าเคสเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ run นาน run แรงเลยแหละ ผมพูดเลยว่ามันสาหัส เพราะว่าเรามาวัดกำลังอัดดูแล้วอะแต่ละสูบของตัวรูหัวฉีดเนี่ยกำลังอัดไม่ผ่านนะขึ้นไม่ถึงกราฟไม่ถึง range ที่เขากำหนดไว้เลย เราก็เลยเสนอลูกค้าเป็น 2 อย่าง 1 overhaul ใหม่ คือเปลี่ยนไส้ในอะไรทุกอย่างรายละเอียดชาร์ปเชิฟแหวนก้านเกินอะไรพวกนั้นเปลี่ยนหมดกับ 2 อีกหนึ่งทางเลือกคือเปลี่ยนเครื่อง used ใหม่ฮะเรานี่แหละมี 2 อย่างที่ผมแนะนำลูกค้ามา แต่ว่าสุดท้ายลูกค้าก็อนุมัติมาเป็นเครื่องมือสองนะ เพราะว่ามันราคาค่อนข้างที่จะประหยัดกว่าการ overhaul ใหม่ฮะ เปลี่ยนเครื่องแล้วก็จะมีอะไรบ้างที่จะต้องเปลี่ยนก็มีหัวฉีด 4 หัว แหวนรองหัวฉีด แล้วก็ท่อยางหรือท่อพลาสติกอะไรที่มันผุเราก็ต้องเปลี่ยนฮะ แต่อะไรที่เกี่ยวกับเครื่อง short block ที่มองว่ามันผุเราเปลี่ยนให้ฟรีและรับประกันด้วยอยู่แล้วครับ เพราะว่าการเปลี่ยนเครื่องกับทาง Benz XW เนี่ยเราจะรับประกันงาน 1 ปีเต็มนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุอะไรที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์ที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยเรารับประกัน 1 ปีเต็ม ทุกอย่างเคลมฟรีหมดทุกอย่างฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ท่อนล่างท่อนบน หรือว่าตาน้ำอะไรถ้าซื้อมาแล้วมันมีการผุการรั่วซึมอะไรพวกนี้เรารับประกันหมดทุกอย่างฮะฝากไว้ให้ว่ารถท่านไหนอาการหนักหรือพังจอดอยู่ที่ไหนก็ตามแต่มองหาทางออกที่จะบูรณะรถลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับที่ผมฮะ